ทุกคน นางพญารีสอร์ทตรงนี้เลยตราดเกาะ แหลมงอบไม่ใช่แหลมงอบแหลมศอกทุกคนแหลมศอกจะเป็นท่าเรือที่ข้ามไปเกาะกูดเกาะหมากแต่ถ้าเป็นแหลมงอบจะเป็นท่าเรือที่ข้ามไปเกาะช้าง สวยมากทุกคนอันนี้จะเป็นริมในส่วนฝั่งของจังหวัดตราดนะจะไปเกาะกูดไปนู่นนะทุกคนแต่นี่คือร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทที่ห้องพักสวยมากนอนสบาย บรรยากาศน่านอนเดี๋ยวเราไปถ่ายโชว์กันทุกคน นี่ฮะรีสอร์ท ร้านอาหารนะครับ นางพญาทุกคนจ้า นี่สำหรับช่องหลักถ่ายไว้ก่อนทุกคนเพราะมันงอนเราอยู่นะฮะ อันนี้หมึกกะปิแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งซอสมะขามอร่อยมากยิ่งเคี้ยวถูกความกรอบหมี่ยิ่งอร่อยทุกคน สุดยอดจะมีห้องหลากหลายอยู่นะทุกคนห้องใหญ่ห้องเล็กห้องริมน้ำห้องริมแต่มันริมน้ำหมดเลยทุกห้องทุกคนฝั่งนี้เลยนะฮะติดกับบางทีใครมาเนี่ยมัวแต่จะมุ่งไปเกาะกูดเกาะช้างเกาะหมากถูกไหมฮะ ลืมนึกไปว่าตรงนี้มันมีรีสอร์ทนอนพักผ่อนก็ได้ทุกคน แล้วที่นี่เนี่ย นางพญารีสอร์ทเขาจะมีหาดลับอยู่ที่เกาะช้างด้วยสอบถามกันได้นะทุกคนจากสิ่งดีๆเราต้องบอกต่อหาทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวขอกินก่อนนะ มัวแต่คุยเดี๋ยวไปถ่ายห้องให้ดูอวดห้องทุกคน บอกต่อสิ่งดีๆนะฮะทุกคนจะได้ให้ชาวโลกรู้ว่า เรามีดีนอกจากจะไปเกาะแล้วเนี่ยหาดสวรรค์แล้วเนี่ย ตรงท่าเรือตรงนี้ฮะแหลมศอกจะเป็นถนนสายทุเรียนไง ใครมาหน้าทุเรียนก็จะเห็นทุเรียนอยู่ข้างถนนนะแปลกไหมล่ะที่อื่นไม่มีนะมีจังหวัดตราดนี่แหละที่เป็นถนนแล้วก็ข้ามเรือไปเกาะกูดเกาะหมากแล้วก็แวะที่นางพญาร้านอาหารตรงนี้เลยริมเนี่ยติดตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหมฮะโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเป็นรีสอร์ทด้วยเป็นหลังๆๆๆๆทุกคนเนี่ย เป็นท่าเรือนะเดินไป มากินก่อนหมดแต่เมา เนี่ยทุกคนแมวน่ารักมากหมา เขาจะแบบ มานั่งเป็นเพื่อนใช่ไหมลูก น่ารักมาก ก็มีมารยาทมากทุกคน แมวหมานี่อีกตัวหนึ่งค่ะ พี่น้องกัน ว่าไงลูกหิวไหม น่ารักมากๆเลย รักมาก แบบนี้น่ารักเลยรักเลยจ้ะ เนี่ยทุกคนพอเราทานเสร็จแล้วเราเดินมานะฮะ ก็จะเป็นห้องทุกคน เป็นห้องรวม พักได้2คนขึ้นไปทุกคนราคาก็ คุยกันนะฮะก็ไปคุยกันนะฮะ คุยกันราคา 1,200 1,400 1,000 อะไรประมาณอย่างเงี้ยถูกๆฮะคุ้มค่า นะครับทุกคนมาดูห้องนี้ก่อน ติดต่อนางพญาเพจนางพญา นี้เลยทุกคนจ๋านี่เปิดไฟ อุ้ยห้องสวยมาก นี่ค่ะทุกคน มินิบาร์ตู้เย็น วิวดูสิทุกคนจ๋า วิวเลิศมากดูสิ มีชั้น2ด้วยทุกคน อยู่กันแบบโอ้โหเป็นบ้านหลังรีสอร์ทแบบเป็น โอ้ยกบ้านมาเลยค่ะทุกคนครับ นี่ค่ะโอ้ดูสิทุกคน ว้าววิวเลิศมาก วิวเลิศมาก